สวัสดีค่ะวันนี้นะคะดาวก็จะพาท่านผู้ชมนะคะมาทำกระถาง <laughs> ไม่ใช่ทำกระถางเองนะดาวจะมาปลูกต้นไม้ด้วยกระถาง3ชั้นค่ะก่อนอื่นเราก็ไปหากระถางนะคะรูปทรง ที่ เท่ากัน2ลูกนะคะแล้วก็ใหญ่หน่อย1ลูกเพื่อที่จะเป็นฐานแล้วก็ตะเกียบค่ะอุปกรณ์ก็มีแค่นี้นะคะเดี๋ยวมาดูวิธีที่เราจะทำกันวันนี้เลยค่ะ วิธีนี้นะคะง่ายมากๆแล้วก็ช่วยลดพื้นที่ อย่างที่บางทีเราต้องวางแบบเยอะๆอย่างเงี้ย ปลูกต้นไม้นะคะมันก็เปลืองพื้นที่นะคะทีนี้เราก็จะเอามาประยุกต์ว่า กระถางลูกเดียวเนี่ยให้มันซ้อนขึ้นไปแล้วก็สามารถปลูกต้นไม้ได้เยอะด้วยก็คือเราจะใช้ ตะเกียบแบบนี้ ใส่ทำรูค่ะ นี่นะคะ แบบนี้ หรือว่าท่านผู้ชมอาจจะแบบว่าเจาะรูถ้ากระถางมันรู มันเล็กนะคะก็เจาะรูได้เสร็จแล้วเราก็เอาอันนี้ ใส่ลงไปอีก นี่ ให้เอียงสลับกันแบบนี้นะคะอันนี้เราทำแค่2ชั้นพอ เพราะว่ากระถางจิ๋วต้องมีแค่2อันแต่ถ้าท่านผู้ชมอยากจะทำหลายๆชั้นก็ทำได้นะคะแบบนี้ค่ะแต่ฐานต้องมั่นคงหน่อยนะเมื่อเรียบร้อยแบบนี้แล้วนี่ให้หั่นเอียงมาคนละฝั่งแบบนี้นะคะ แต่ถ้ามีอีกชั้นหนึ่งเราก็จะหั่นเอียงมาฝั่งอันนี้นะฝั่งนี้นะคะเพื่อที่จะได้ ไม่อะไรถ้าเราหันไปฝั่งเดียวกันนะมันก็จะปลูกต้นไม้ไม่ได้ค่ะอันนี้นะคะเรียบร้อยสำหรับกระถางที่เราเตรียมค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะเอาหิน ใส่ก้นกระถางหน่อยนึง เสร็จแล้วดินใส่ ดินที่เราเตรียมไว้นะคะนี่ใส่ลงไป ใส่ไว้ในกระถางใหญ่แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะหาต้นไม้เอามาปลูกในนี้ก่อนค่ะ ข้างล่างนี้นะคะเราก็จะปลูกเป็นเศรษฐีเรือนนอกค่ะ เป็นไม้ฟอกอากาศด้วยนะคะแล้วก็ยังเป็น ต้นไม้ที่ โตเร็วโตง่ายทนทุกสภาพอากาศค่ะ เมื่อเราปลูกแบบนี้เรียบร้อยนะคะเราก็ เอาที่เราเตรียมเสียบ นี่ข้างๆแบบนี้นะคะ กดให้แน่น เสร็จแล้วเอาดินใส่ นี่ค่ะ เอาดินใส่ มันต้องมีความพยายามนิดนึงนะคะการปลูกต้นไม้ เรียบร้อยแบบนี้แล้วก็เอาเศรษฐีด้านนอกนั่นแหละ เพราะเขาสวยดีนะคะเวลาเขาปลูกลงเนี่ยสวยงามมากๆเลย ค่อยๆนะคะเอาดินใส่ แรกๆอะเราใส่ดินประมาณ1 ใน 3 ส่วน นะคะ ต้องเบาๆมือหน่อยนะคะเอาดินใส่ค่ะ ค่อยๆกด นะคะ เรียบร้อยหนึ่ง เอาดินค่อยๆใส่นะคะชั้นบน ท่านผู้ชมอาจจะหาเป็นต้นไม้ต้นเล็กๆนะคะ อย่างพวกแคคตัสก็ได้เหมือนกัน นี่ ใส่นะคะ ค่อยๆ พอใส่เต็มแล้วก็กดดินนิดเบาๆนะคะเพื่อให้ดินเนี่ยเรารู้ว่า จะแน่นประมาณนี้นะคะ เรียบร้อยอันนี้เราก็ กดหน่อยหนึ่ง ปลูกต้นไม้ทำให้เรามีสมาธินะคะเราชอบค่ะ เรียบร้อยนี่นะคะ แล้วเราก็ตั้งฐานนะคะให้แน่น นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาตกแต่งด้วยหินกันค่ะมาได้แบบนี้นะคะเราก็จะเอาหิน ที่เรามี ช่วงนี้จะมีเป็นหินสีขาวนะคะ โรยเลยค่ะตกแต่ง นี่ วิธีนี้นะคะข้อดีของเขาก็คือเราสามารถปลูกต้นไม้ได้เยอะเพิ่มมากขึ้นในพื้นที่เท่าเดิมนะคะ ใส่ข้างบนค่ะเหมือนกันนะคะ ใส่ให้เบามือค่ะ นี่ จะเอาหินใหญ่ๆวางนะคะ ตรงใต้ฐานเพื่อให้มีความแน่น เรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเรามารดน้ำกันเลยค่ะ ทีนี้เราก็จะรดน้ำนะคะล้างใบด้วยค่ะ ล้างใบที่เละๆนะคะที่เปื้อนดิน เรียบร้อยแล้วค่ะ และนี่ก็เรียบร้อยแล้วนะคะดาวก็เอามาตั้งไว้ในบ้านสวยๆค่ะ นี่ นอกจากไม่เปลืองพื้นที่แล้วนะคะ ยังเพิ่มสีเขียวให้กับบ้านเพิ่มออกซิเจนนะคะ ช่วยฟอกอากาศให้กับบ้านเราด้วยค่ะ ท่านผู้ชมก็เอาวิธีที่เราทำเนี่ยไปลองทำกันดูนะคะ วิธีนี้ง่ายมากๆ แล้วก็ยังสวยไม่เหมือนใครด้วยค่ะ ก็ลองเอาวิธีที่เราทำเนี่ยไปลองใช้กันดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ